เสร็จ บอกเลยว่า
แทงขาวให้โดนเหลือง
ครับ แล้วไม่โดนแม้แต่เขียวช็อกดำชมพู
โดนไม่ได้ถ้าโดนแล้วฟาวครับ
ใช่ครับโดนแล้วฟาว
ความยากเต็มสิบโจทย์นี้ของพี่หอยสักเท่าไหร่ครับ
ลง สีอื่นเลย
ผมว่าก็ประมาณเก้าครับ
ประมาณเก้าความยากคือมันบังนะครับบังเหลี่ยมอยู่
ใช่ครับมันบังเยอะครับ
ครับ วางคิวเหมือนจะไซส์ขวานะครับ ไปแล้วครับ อุ๊ยเลาะชิงมา
เป็นไปได้ไงไม่มีทาง ไม่มีทาง
เก่งมากอ่ะ โอ้ย